สวัสดีครับ วันนี้ผมนายก๊อฟเจ้าเก่า และเรามาพบกับปืนลูกซอง pump action Winchester โมเดล 1200 บรรจุ 5 นัดขนาด 12 เกจ กระโจมไม้ด้ามไม้ ผลิตโดยบริษัท Winchester สหรัฐอเมริกา ต้นกำเนิดตั้งแต่ช่วงประมาณปีพ.ศ. 2508 เรียกได้ว่าเป็นเจ้าคุณปู่ที่คลาสสิกอีกกระบอกหนึ่งเลยนะครับ สามารถติดดาบปลายปืนเพื่อสู้รบในระยะประชิดได้อีกด้วยครับ
Winchester โมเดล 1200 USA นะครับ คลาสสิกสุดๆเลย ด้ามยาง หินนิ่ม แต่เราใจ 5 นัด 12 เกจนะครับ ระบบ safety ตรงนี้ Winchester เดี๋ยวมาทดสอบยิงลูกซอง Winchester โมเดล 1200 นะครับ ว่าจะแรงแค่ไหนมาดูกันเลย แรงมาก Winchester เนี่ยต้องใส่ สุดยอดไปเลยครับ
รีวิวกันสั้นๆนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย